ทักทายสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆัง ปี 2380 นะครับพิมพ์ปกโพ25 ใบเป็นพิมพ์พระยุคต้นนะครับหลวงสิทธิการนะ พระสมเด็จโสกันเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับทรงพระเกี้ยวปกโพระยะเนื้อไข่เสมานะครับวัดระฆังแล้วก็ แช่องค์แช่น้ำมนต์วัดระฆัง 2482 นะครับสมเด็จหลวงปู่หินนะครับ แล้วก็สมเด็จหลวงปู่หินวัดบางขุนพรหมกุใหม่ปี 2500 นะครับและสมเด็จหลวงปู่นาค พิมพ์ปกโพธานแซมนะครับกุวัดกลางคลองข่อยแล้วก็สมเด็จหลวงปู่นาคพิมพ์ปกทานแซมนะครับ มีหลากหลายแม่พิมพ์ด้วยกันนะครับ3พิมพ์หลวงสิทธิการปี 2380 นะครับนี่มาดูองค์เล็กองค์แรกก่อนนะครับสมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ พิมพ์ปกโพพิเศษ 25 ใบวัดระฆังกทมนะครับ เนื้อผงพุทธคุณหลังเรียบ ขอบสวยพิมพ์คมชัดเป็นพระยุคต้นนะครับฝีมือช่างหลวงสิทธิการ คาดการไว้ 2380 นะครับสี่เหลี่ยมชิ้นฟักสวยงามเนื้อพระมีส่วนผสมของแป้งปูนขาวปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็เนื้อกล้วยสุก เนื้อข้าวสุกตากแห้งบดละเอียดนะครับประสานเนื้อพระด้วยน้ำอ้อยน้ำผึ้ง เนื้อพระเก่าแก่จัดการจัดจ้านมากนะครับแข็งแกร่งเป็นหินโดยเฉพาะผิวพระนะครับดูมีแร่ทองคำบริสุทธิ์ให้เราเห็นนะครับองค์พระเส้นซุ้ม องค์พระเส้นซุ้มนะครับเนื้อสีขาวงาช้างหรือสีขาวอมเหลืองนะครับมีแร่มวลสารต่างๆเนื้อบดใส วาวนุ่มนวลตาเกิดจาก มีคราบราดำคราบปูนขาวคราบไคลคราบฝุ่นต่างๆนะครับผมพุทธคุณให้เราเห็นมวลสารจะเป็นมวลสารที่ ชนิดแข็งได้แก่นะครับโอมีรูปลายเข็มด้วยนะครับผงกุเก่าเศษกุบดป่น นะครับทำให้มวลสารเหล่านี้หลุดร่อนออกมาเป็นเนื้อ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมีราดำให้เราเห็นด้วยนะครับเป็นพระสมเด็จ ที่สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ โตบรมรังสีนะครับ แห่งวัดระฆังโฆสิตารามเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพพบเจอน้อยนะครับผม สมเด็จพิมพ์ปกโพเป็นพระสมเด็จพิมพ์ที่จัดได้ว่าสวยงามนะฮะ และมีศิลปะครบทุกด้านรูปทรงสวยงามสง่าคมชัดลึก อีกทั้งยังมีค่า ความเก่าแก่นะครับองค์นี้ก็เป็นสมเด็จหลวงปู่หินพิมพ์ปกโพ แช่น้ำมนต์วัดระฆังปี2482สร้างไว้จำนวนมากมายเลยนะครับองค์นี้ หลวงปู่หินเกล่งแก่ปูนนะครับองค์มี ผองเต้าหู้จะคล้ายกรุบางขุนพรหมนะครับเพราะท่านทำผง ไว้ประมาณ 5-6 กระถางมังกรเลยทีเดียว ลักษณะเนื้อหานะครับพุทธศิลป์ของพระสมเด็จหลวงปู่หินนะครับ พระรุ่นแรกอายุ70ปี สร้างเวลาใกล้เคียงหลวงปู่นาคปี84นะครับแต่หลวงปู่หินสร้างในปี2482เป็นจำนวนมากนะครับยกตัวอย่างองค์นี้นะครับได้ พระประมาณหลายหมื่นองค์และหลวงปู่หินได้มอบผงบางส่วนให้หลวงปู่นาค ไว้สร้างพระด้วยนะครับมีแคลไซต์ให้เราเห็นนะครับพระสมเด็จหลวงปู่หินจะแก่ปูนบางองค์จะเนื้อจะออกนะครับคล้ายฟองเต้าหู้ คล้ายผิว ของพระกุบางขุนพรหมมีแร่ทองคำบริสุทธิ์มวลสารพระปิลันนะครับ ในองค์พระที่ลงกุ และองค์ที่ท่านแช่น้ำมนต์บางครั้งท่าน ส่งน้ำท่านจะเสกน้ำมนต์แล้วรดราด ใส่กองพระนะครับที่วางกองไว้ใต้ ต้นไม้ที่อยู่หลังกุฏิพระไว้ใช้ใบไม้ มาปิดทับไว้ตามแบบพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าก่อนนะครับ เนื้อบางองค์จึง ใกล้กับพระกุบางขุนพรหมปี 2500 นั่นเองนะฮะแคลไซต์ขึ้นปกคลุมปลาดำมวลสารต่างๆขึ้นเต็มนะครับองค์นี้ เนื้อไคลเสมาปีพ.ศ. 2408 นะครับนี่เรามาดูนะครับเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เป็นพระสมเด็จหลวงสิทธิการปี 2408 นะครับเนื้อ เหลืองกระดังงาดอกจำปาขมิ้นน้ำอ้อยน้ำมันต่างอิ้ว นะครับ เมื่อได้สมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระจันโตขณะนั้นอายุที่77ปีราวๆก็2407นะฮะสนับสนุนโดยช่างหลวงฝีมือนั่นเองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์โสกันเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับทรงพระเกี้ยว ปรกโพลยา12ทรงพระชนชีพได้12ปี วาระพ.ศ. 2408นะครับสมเด็จ พระลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับ นี่พระบาท สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นั่นเองนะฮะ เสด็จไปฟังสวดพระพุทธมนต์ก่อนโสกันพ.ศ. 2408นะครับ ทรงสวมพระเกี้ยวยอดในพระราชพิธีโสกันพระเกี้ยวหรือ จุลมงกุฎนะครับ เป็นศิลาภรณ์ประดับพระเกศาหรือพระเศียรของ ท่านนะ พระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ และเป็นจิตรเลขาประจำจุฬาลงกรณ์ซึ่งแปลว่าเครื่องประดับศีรษะหรือมงกุฎ จุลมงกุฎนั่นเองนะครับ พระเกี้ยวหรือจุลมงกุฎพระราชพิธีโสกันซึ่งเป็นพระราชพิธี โกนจุกนะครับหรือผูกจุกสวยๆนะครับ ถือเป็นพิธีมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็ก ไทยในสมัยนั้นนะ นี่แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับบางขุนพรหมกุใหม่ปี 2500 นะครับ หลวงปู่หินนะครับ หลวงปู่หินท่านออกธุดงค์ต่อมาพ.ศ. 2478 ท่านได้ทราบถึง เจ้าพระคุณสมเด็จพระยานโตนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ เกิดมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงตัดสินเดินทางมายังวัดระฆังนั่นเอง และเข้ากราบนมัสการพระเทพสิทธินายกหรือหลวงปู่นาคนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ หลวงปู่นาคดำรงตำแหน่งพระราช โมลีเจ้าอาวาสนะครับหลวงปู่นาคจึงได้ชักชวนให้อยู่จำพรรษา อยู่วัดระฆัง นะ วัดระฆังได้เปิดอบรมกรรมฐานและวิปัสสนาหลวงปู่นาค ก็ได้แต่งตั้งหลวงปู่หินมีหน้าที่ช่วยดูแลในกิจของสงฆ์ต่างๆ ทางวัดตลอดมาไม่ว่าพัฒนาการก่อสร้างทำนุบำรุงต่างๆนะครับเมื่อก่อนใช้แรงงานพระนะครับ ไม่ว่าจะพัฒนาก่อสร้างทำบุญต่างๆนะครับก็ ให้ท่านเป็นธุระให้นะครับท่านพยายามเสาะแสวงหาพระสมเด็จ ไว้เยอะๆมากมายนะครับหลวงปู่หินนะครับท่านจึงนำมาโขลกเป็นผง นอกจากนี้พิธีใหญ่ในการทำ เป็นจำนวนมากนะครับพระสมเด็จ องค์นี้ของพระกุบางขุนพรหมนะครับองค์ที่ได้ลงกุนะฮะมีตรายาง ตาด้วงนะครับพุทธลักษณะปู่หินจะคล้ายกับ บางขุนพรหมนะครับส่วนหลวงปู่นาคเนี่ย จะผสมมวลสารของท่านไปด้วยนะครับเช่น น้ำมันตังอิ้วกล้วยของหลวงปู่นาคจะคล้ายกับพระสมเด็จมากนะครับผมตายางปั๊มด้านหลังชัดเจนและ หนึบนุ่มมาเก่าถึงอายุนะครับหลวงปู่นาคกุวัดคลองข่อยกุแต่ 2500 นะครับลงรักของชาติสวยงามนะครับ องค์นี้ อาจจะเจอหลายๆท่านนะครับคงได้เห็นกันนะครับแล้วก็สมเด็จหลวงปู่นาคพิมพ์ปกโพนะครับวัดระฆังปี 2485 ขาวอมเหลืองดอกกระดังงาดอกจำปากล้วยขมิ้นดอกพิกุลแห้งนะครับผสมกับผงพระเก่า มีพุทธคุณสูงมากทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับสวัสดีครับ